กราบสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest Trade ครับ สำหรับวันนี้เรามาแนะนำในการสมัครเปิดบัญชีกับ exness ครับ โดยสามารถเข้าไปที่ Line แอดของเรานะครับ แล้วก็กดบนปุ่มสมัคร exness ได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถกดที่ลงทะเบียนได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกภูมิประเทศนะครับ โดยเราจะเลือกที่ Thailand ครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ แล้วก็ตรงนี้เราใส่อีเมลนะครับของเราเข้าไปครับ หลังจากที่เรากรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ โดยใช้ตัวพิมพ์ใหญ่1ตัวนะครับ แล้วก็ใช้หมายเลขด้วยนะครับ ตามเงื่อนไขที่ exness ให้มาเลยครับ หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะส่งรหัส OTP มาที่เราได้นะครับ เมื่อเรากดขอรหัสนะครับ ระบบก็จะส่งหมายเลข OTP มาที่เครื่องมือถือของเรานะครับ และให้เรากรอกหมายเลข OTP เข้าไปครับ หลังจากนั้นให้กดฝากเงินเข้าบัญชีเลยนะครับ โดยจะมีวิธีต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ ว่าเราจะเติมเงินเข้าไปในรูปแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการของ Mobile Banking นะครับ Bank Transfer หรือว่า Neteller นะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ โดยก่อนที่เราจะฝากเงินเข้าไปได้นะครับ เราต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ โดยที่เราออกไปหน้าหลักนะครับของ แอปพลิเคชัน exness นะครับ โดยไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณเพื่อฝากเงินครั้งแรกนะครับ โดยกดที่ดำเนินการต่อนะ หลังจากนั้นครับ เราก็กรอกข้อมูลตามที่ exness นะครับ ให้เรากรอกนะครับ และหลังจากนั้นรอไม่นานนะครับ เพื่อให้ทาง exness นะครับ ยืนยันตัวตนของเราเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะฝากเงินนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆของ exness ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสมัครเข้าใช้แพลตฟอร์ม exness นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ หรือหากท่านใดมีปัญหานะครับในการสมัครสามารถติดต่อมาที่ Goo Invest Trade ได้นะครับ เพื่อที่เราจะประสานงานกับทางโบรกเกอร์ให้นะครับ เพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Goo Invest Trade ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ